น้องที่เคารพนะครับ จริง <coughs> ตั้งใจว่าวันนี้จะหยุดเก็บเสียงไว้หนึ่งวัน แต่เพราะ เพราะอาจารย์นอเดียวจึงต้องขึ้นเวทีกันคืนนี้ นอเดียวเขาเรียกให้แขกขึ้นเวทีแล้วเรียกให้แขกมาเจอกัน ก็คาดอย่างที่พี่ตู่คาดหวังกันว่า คงจะเร่งกันด่วนที่สุดวิป ฝ่ายรัฐบาล ก็บอกว่าวันที่เก้าก็จะเอาเข้าสภา ไปเจรจาตกลงกันเงื่อนไขหลายข้อ ก็เห็นว่าวันที่เก้า น่าจะเหมาะสุดเพราะวันที่เก้าปลายทางมัน มันจะเป็นวันสงกรานต์คนเขาจะไม่คัดค้านกันมาก แต่ด้วยเงื่อนไขกลใดก็ไม่รู้ ด้วยความเร่งรีบ ลักหลับก็ทำมาแล้วไอ้นี่พยายามจะไม่เรียกว่าลักหลับพยายามจะข่มขืนกันหน้าด้านๆ อาจารย์วันนอเลยบอกว่า อยากละนั้นเลย เป็นวาระพิเศษ เตรียมบรรจุเข้า สู่สภาเป็นวาระพิเศษในวันที่สามที่จะถึงนี้ ไอ้พวกคปท.กองทัพธรรมสปปสไอ้พวกนี้เตรียมการวันที่เก้าคงมาไม่ทันในวันที่สามแน่นอน พี่น้องอยู่ทางบ้านมาทันไหมวันที่สาม จะสามหรือเก้าจะวันที่สามหรือวันที่เก้า เราก็พร้อมก้าวไปที่อาคารรัฐสภา ก็สามก็ดีก็พร้อมตั้งแต่วันนี้อยู่แล้ว ดังนั้นพี่น้องครับ วันที่สามเมษา วันที่สามเมษาเราก็มาพร้อมกันที่นี่แปดโมงเช้าแปดนาฬิกา ใส่รองเท้าผ้าใบมาให้พร้อมกัน พร้อมกันที่นี่ แปดโมงเช้า แล้วเคลื่อนขบวนไปอาคารรัฐสภาทันที ล้อจะหมุนจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปที่เกียร์กายอาคารรัฐสภา พี่น้องที่อยู่ที่นู่นอยู่แถวนู้นใกล้ๆอาคารรัฐสภา ก็ไม่ต้องเจอกันที่นี่ก็ได้ไปเจอกันปักหลักก่อนที่อาคารรัฐสภารอได้เลย เรามันหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนที่ได้พร้อมพร้อมจะเคลื่อนที่ ถ้าเป็นนักรบเขาเรียกว่ารบพิเศษใช่ไหม รู้ไหมรบพิเศษเนี่ย ถึงแม้จะอายุเยอะแต่ความร้ายกาจไม่ได้ลดลงเลย นี่เป็นคำขวัญจริงๆรบพิเศษไม่ได้ดูที่อายุเพราะความสามารถยิ่งแก่ยิ่งเยอะ เราเป็นแนวหน้าของรบพิเศษ ก็พร้อมจะเคลื่อนที่เร็วพร้อมจะปฏิบัติการทันทีเป็นกองรบพิเศษของพี่น้องประชาชน วันที่สามเราก็พร้อมวันที่เก้าเราก็พร้อมจะพรุ่งนี้เราก็พร้อม เจ้าตอนนี้ก็พร้อม ก็เห็นไหมล่ะเขาท้าทายบอกว่าจะประชุมพนันออนไลน์กันที่บ้านพิษณุโลก เราก็ไปด้วยความพร้อมเพรียงใช่ไม่ใช่ นี่เขาให้เวลาเราเตรียมตัวตั้ง หนึ่งวันน่ะ มันเยอะเกินไปแล้วหนึ่งวันน่ะ มันพอตั้งแต่ตอนนี้ ดังนั้น แปดโมงเช้าวันที่สามเมษา เราพร้อมเคลื่อนขบวนจากที่นี่ไปพร้อมกันที่อาคารรัฐสภาพี่น้องที่อยู่แถวเกียร์กายก็ไปพร้อมกันที่อาคารรัฐสภาได้ทันที มีเวลาหนึ่งวันในการเตรียมความพร้อม อย่างที่บอกไปว่าพวกเราเป็นนักรบรองเท้าผ้าใบ มันไปพร้อมหัวใจอ่ะเท้ามันเดินเพราะหัวใจ เขาบอกว่าอาจจะเป็นข่าวหลอกข่าวลวง วันมูฮัมหมัดนอมาทาอาจจะหลอกก็ได้ว่าเช็คกำลังว่ามีคนต้านจริงหรือไม่ ไม่เป็นไร จะหลอกกี่วันก็พร้อมที่จะปฏิบัติการเหมือนกัน ไม่ได้เต็มใจให้หลอกแต่เต็มใจจะสู้ รู้ว่าหลอกก็เต็มใจสู้ไว้ ว่าจะเก็บเสียงไว้สักหน่อยนะว่าจะไม่ขึ้น แต่พอเห็นประกาศเห็นข่าวด่วนบอกว่าวันที่สามจะบรรจุวาระพิเศษ เราจะทำประเทศให้ขาวสะอาด ประเทศที่ขาวสะอาดจะไม่มีการคอร์รัปชัน ประเทศที่สะอาดกฎหมายต้องเท่าเทียมยุติธรรม ติดคุกก็ต้องติดคุก ไอ้พวกที่โกงแม้กระทั่งกฎหมายไม่ใช่ประเทศสะอาดมีแต่ประเทศสกปรกที่ทำแบบนี้ แล้วนักการเมืองข้าราชการที่ไปช่วยแบบนี้ก็เป็นนักการเมืองและข้าราชการสีดำ ดังนั้น เราเดินหน้าประเทศสีขาวทำทุกอย่างให้เป็นสีขาวด้วยจิตใจสีขาวของเรา จิตใจสีขาวคือจิตใจแห่งความบริสุทธิ์สู้เพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ไม่ได้สู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง จิตใจสีขาวคือจิตใจของประเทศ คือความมั่นคงคือความยุติธรรมการเมืองสีขาว ความยุติธรรมสีขาวไม่เอาคาสิโนรวมแล้วกลายเป็นประเทศสีขาว ให้ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันที่สามพร้อมกันที่นี่แปดโมงเช้าแล้วเราจะเดินทางไปพร้อมกันอาคารรัฐสภาวันไหนก็ไปกันวันนั้นขอบพระคุณครับพี่น้องครับ